เข้าเรื่องเลยละกันล่าสุดเราไปเขาใหญ่มา
อ่า
วายแรงมาก
ได้ยินเหรอเขาได้ยินเหรอ เราไปเขาใหญ่ไปเขาใหญ
เขาใหญ่ไปเรียกเขาทำไมที่รักอ่ะ
่ เออฮะ ก็ไปเขาใหญ่จริงๆมันเป็นทริปปุบปับทริปค่ะ เพราะว่าเราจะเปิดกล้องแล้ว แล้วก็มีวันว่างพอดีกันแบบ ปุบปับแล้วก็ไปอ่านบทที่นู่นค่ะ ทุกเพใครชวนไปคะ
แล้วอะไรอะไรมันจุดชนวนจู่ๆแบบว่าเราไลฟ์อยู่เราไปพูดคำว่าที่รักออกนะเราเป็นสาวเป็นนางมันโอเคหรือเปล่า
เออ
ไหนหลักฐานหลักฐานเพียบ
<laughs>
ก็เดี๋ยวจริงๆมันก็มีหลายคำมันก็ไม่ได้เรียกแค่คำนี้ เรียกชื่อก็ยังมีอยู่ค่ะ
มีอะไรบ้างบูบูบีบีเบบีอย่างเงี้ยหรอ
พอแล้วอย่าไปขยี้เยอะ
ไม่ แล้วพอเรียกทำไมต้องเสียอาการขนาดนั้นน่ะ
เออ ก็เราเรา เออนั่นแหละก็ไม่ตั้งใจจะเรียกหรอก
มีมีมีหลายคำแต่ว่าคำนี้ชินปากที่สุดคำนี้มันชินปากที่สุดใช่ไหม
มันก็มีหลายคำสลับสลับกันไป
อ่า
ก็มีมีหลายคำจำมาเถอะ
แล้ว react นายเป็นยังไงตอนเราหลุดออกไปในไลฟ์อะ
เออ
เหมือนเขาจะยังรู้ไม่ทันเรามารู้ทีหลังเหมือนกันอ่ะ
เออ
เออ
แล้วไม่ได้มาย้อนดูไหม
ย้อนค่ะ
เพราะมีคนแท็กมาเยอะเหมือนกันแหละ
อันไหนที่หัวข้อเขียนคำนั้นก็รีบข้ามไปก่อนเพราะอาย
อ๋
อ๋
อ่าใช่
อ
อคนล้อเราเยอะไหมเรื่องนี้
คนเสื้อเขียวๆล้อค่ะไดเรกมาล้อด้วยเลย แย่มาก
แล้วเขาเรียกเราว่าอะไรอ่ะ
ก็มีหลายคำเหมือนกัน
เออ
อื
ที่รักไหมคะชอบที่รักไหมคะ
ม คำไหนก็ชอบหมดค่ะถ้าเขาเรียก
แล้วเขาเรียกเราว่าอะไรเขาเรียกเราที่รักไหมฮะ
เนี่ยเราไม่ฟังฝั่งโน้นถามเลยอ่ะ
ไม่ได้ยิน
เขาถามไปแล้ว
เขาตอบว่าอะไรอ่ะ
ไม่มีคำตอบหรอก บอกว่าชอบทุกคำที่เขา
เหรอ
อ๋
เรียก
แล้วแล้วเขาเรียกอะไรบ้างอาทิเช่น
อ
เฟิร์น
อ่า
ที่รักไหม
อะไรอีก
ใบ
เออ
อ่า
พอแล้วไปถามเขาแล้วกัน
อ่า แล้วมันดีไหมพอเรียกออกไปแล้วอ่ะคนก็แบบโอ๊ยรอฟังคำนี้มาตั้งนาน
เราอาจจะไม่ได้คิดว่าคนดูรอฟังเราอะเนาะบางทีมันก็แบบเพลิดเพลินแล้วก็บังเอิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลดล็อกไหมปลดล็อกไหมพอหลุดไปแล้วในออนไลน์อย่างเงี้ย
ไม่โปรดใคร
ทำไมอ่ะ
เขินเขินมากกว่า
เออ
เอามาแบบนี้จ้ะ
อ้าวไม่ไปพี่เหรอขอโทษ
แฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
เออ
อ๋อโอเค
อ่ะแล้วยังไงพอพอเขาเสร็จแล้วปุ๊บเขาเรียกพอหลุดไปเงี้ยคนมาล้อเราเยอะเราทำไงเรามีสั่งห้ามเพื่อนล้ออะไรเราไหม
ไม่เพื่อนเราเราไม่เคยห้ามใครได้อยู่แล้วอะเนาะบนโลก
เออ
เออ
นี้เราก็เราก็ได้แต่เขินในมุมเงียบๆของเราค่ะ
พอพอหลังจากวันที่เรียกออกไปมีคนแท็กคำคำนั้นน่ะมาเยอะแค่ไหน
เยอะค่ะ แล้วก็ไปไล่ฟังด้วย
เออ
กะให้คนแท็กอะคิดผิด
ทำไมอ่ะ
เออ
เราผิดเองตอนแรกเราตอนแรกเราก็พูดออกไปแต่กลัวเผื่อมันเบาอย่างเงี้ยเผื่อไม่ได้ยินอะไรอย่างงี้
โอ้โห
พูดไปว่าอะไรนะ
ไปไปดูเอง
เออ
ซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้ไหมล่ะ
พอก่อนเถอะเราอะ American Eagle นะคะทุกคนวันนี้เปิดตัว
ไม่แต่ว่านอกจากเรียกที่รักแล้วทำไมจะต้องป้อนอาหารด้วยฮะ
เออ
ให้เขาชิมกระแต๋วเฉยๆ
อ๋อทำไม ไมอ่ะ
ไปตรงกลางลูก
ก๋วยเตี๋ยวมันอร่อย
ก็กินกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะ
เออ โมเมนต์เยอะเหมือนกันนะวันนั้นนะอ้อนไปเอาน้ำส้มสายชูบ้างอะไรบ้างเยอะไปหมดเลยเนาะ
เขาเป็นคนดูแลแบบนั้นอยู่แล้ว
เขาบอกน้ำส้มสายชูไม่มีเราก็ให้เขาหาให้ได้เหรอ
เขาไม่รู้จักน้ำส้มสายชูสีเขียวเฉยๆ
เออ
คือน้ำส้มสายชูเขาก็คิดว่ามันควรจะเป็นสีขาวๆไงที่มีพริกลอยอะไรอย่างงี้แต่ที่ร้านนั้นดันเป็นสีเขียวมันก็เลยเหมือนมีเหตุการณ์ให้เขาลุกขึ้นไปหาอะไรอย่างงี้อ่ะ
เออ เออ เออเป็นการเช็คว่าเขายังเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่า
ไม่ได้เช็คเขาแค่ไม่รู้จักน้ำส้มสายชูสีเขียวอ่ะ
อ๋อโอเค
แล้วดีไหมล่ะ
น่ารักน่ารักขอบคุณค่ะ
เออ
แล้วหลังปิดไลฟ์ไปแล้วมีป้อนอีกไหมฮะ
ไม่ป้อนแล้วค่ะ
หรอ
อ้าวป้อนแค่หน้าไลฟ์เหรอ
ของใครของมัน เอ อ
อืม
ก็เขาก็กินของเขาเขาก็อิ่มแล้วเราไลฟ์นาน
อ๋อ
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน